เบอร์เคนยังไม่มา
เจ็ดสิบแปดต่อหนึ่ง ร้อยห้าสิบหก โคตรเกลียดเลยว่ะ เจ็ดสิบแปดต่อหนึ่ง ร้อยห้าสิบหก โคตรเกลียดเลยว่ะ
หมวกอันนี้นะบอย ไม่ แต่ในตอนเลเวลเลยวะ หก
ตรงในกิวอะพี่
อ่า
ใช่ใช่
เปล่าเล่นเองพี่ เล่นอยู่ โดมได้
ใช่คือ เออเสื้องอกก็เล่นง่ายนะเวล
ซึ่งงอกอันไหนวะ
มันจะเขียนว่างอกงอกอะ เดี๋ยวผมไปดู
เสื้องอก อยู่นี่กากาศปะ
ใช่ใช่
ชื่อเสื้อเอมันชื่อเสื้ออะไรวะ
นี่นี่
หรอ
เสื้องอก นี่
ก็ ดู ผมว่าผม drop อยู่นะผม drop เยอะนะ ไม่มีเว้ยไม่มีเว้ย
มันอยู่ข้างๆเกาะช้างอะพี่ถ้าพี่ไม่มีข้างเกาะช้างก็จบ ไอเกาะที่มีงาช้างอะนะเรียกเกาะช้าง
ไม่มีมีมีซะเยอะเปล่าแต่ไม่มีเฮ้ย อะไรหา
มีก็เสื้อชิวไงง่ายสุดแล้ว เนี่ย แต่แต่ตอนแรกมันจะดีเพราะว่ามันไม่ดีหรอกวะ เสื้อชิวโดนเคออสเดี๋ยว
หา unique กากาใส่มันก็ได้
นี่นี่เอาเอาของผมไปพี่ ลองใส่ดู ใส่ไปเลยก็ได้เนี่ยทำทำไว้แล้วแต่อีกอันหนึ่งมันมันดีกว่าไงที่ผมโชว์ไปมันได้ระดับสิบเอ็ด <laughs> อันนั้นแม่งระดับสิบ
อืม อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวใช้เใช้แต่มาคือ หมวกอันนี้นะบอย เรียกว่ายี่สิบหก หมวก ธนู unique ไม่ เห็นมันบอกให้ใช้ธนูนี่เว้ยแต่ว่าน่าจะต้องเป็นไอ้นี่ ต้องใช้สองร้อยเปอร์ up เห็นมันใช้ธนูนี่อยู่เลยในคลิปอะธนูกากานี่อยู่เลย
เออ
แต่ก็เห็นในกลุ่มเขาใช้กันเขาบอกว่าสองร้อยเปอร์
ผมก็
up มันประมาณหนึ่งถึงสาม ดี วาย ใช่ป่ะพอรับกัน
หนึ่งถึงสามเหรอสองร้อยเปอร์ up
ไม่รู้
ผม ผมย่อยทิ้งหมดแล้วมันสี่สิบห้าสิบเอ็กเอง
หรอ หรอราคามันลงแล้วมั้งราคาน่าจะลงแล้วผมก็เห็นโพสต์
มันต้องสองร้อยห้าสองร้อยเกินห้าสิบอะมันถึงจะมีราคาพี่เออ
หรอ
แค่นั้นแหละ เออเสื้องอกก็เล่น เกินสองร้อยห้าสิบอะ
ซื้องอกกันไหนวะ
แล้วพี่ก็ใส่ซองดีๆหน่อยนิดนึงอะ
ก็ใส่ unique เลยเดี๋ยวใส่
เวลง่าย
unique เลย เนี่ยของที่สะสมมา ได้ใช้ประโยชน์ละ ถุงมือที่ใส่ไหนดีวะ หาหลบหลีกเยอะๆดีกว่าถุงมือ เยอะน้อยๆใส่ได้
เฮ้ย
ความเร็วในการโจมตีเอ้ยจะดี
อ๋อเปล่า ตกใจนึกว่าซันโฮมิ้นตัวไอ้เหี้ยผมกดเฉพาะไนท์เฉย
เฮียนึกว่าอะไร
ตกใจเลยเหี้ยนึกว่าซันโฮจะมิ้นตัวไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเอามันเอาวิสาดวิ่งมาเลยอ่ะ
เออตัวใหม่ แต่ไอ้ไบร์ทน่าจะไปหวันละ ลาก่อย
เนี่ย
เออจริง
ไอ้ ที พี ดี อ่ะที่ที่เห็นเห็นป่ะที่ฟาร์มใกล้ๆเราตรงแปดสี่อ่ะ
เออ
โหมันฟ้ากับซันโฮนะเว้ยโหมันฟ้ากับไอ้ตัวจีนใหม่นะตัวพิซซ่า เหมือนจีนมันจับทางกันเองอ่ะไม่ตีกันเองไง
เออไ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 อตัวที่โพสต์ หน้าเพจ
อืมเนี่ยเออจีนไม่จับกันเอง ไม่พี่มันสมรภูมิก็คือก็คือไอ้กิวไฟเทคอะกับซันโฮไม่ตีกัน
ในสมอเนี่ย
ใส่ใส่ใส่หัวฟ้าทิ้งไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้แหละมันจีนอะ
หาแล้วไง อุตส่าห์มายืนเฝ้าหูโทษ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  ไบร์ทเป็นปุ๋ยแหละ
ซองธนูมันมีกี่อันวะไอ้เหี้ยอยู่ดี
ถ้ามึงวิ่งมาโง่ๆอ่ะเนี่ยยังไงกูก็ทัน
ฮะ
ของพี่มีแค่สองอันเองนะในโกดังทีนี้ เดี๋ยวนะ
หนีไม่ทันหรอก
มันก็คือซันทงมาแหละ ไม่ใช่เลย
อ๋อตังมันใช้ อ๋อตังจากตัวหลักเหรอใช้ตัวเดียวใช้
อืมก็เป็นไปได้
พี่เอาซองผมไปไหมเอ้ยไม่ใช่ซองเอาธนูผมไปไหมผมน่าจะมีอยู่อะมีวะ
ธนูอะไรวะ
มี
เขาก็มันมีคอมเมนต์ว่า
อ่าสองร้อยสอง สองร้อย
พี่ใช้อยู่
เกมพวก
สิบสี่
เกมพวกเนี้ยคน
ฮะ
สองร้อยสิบสี่เปอร์พี่
จีนระยะยาว มีกินเรียบเพราะว่าคนไทยเลิกก่อนใช่ปะแต่ความหมาย
เก็บเลยเก็บ
แต่จีนมันเล่นจีนมันเล่นนานใช่ไหม
มันเล่นนานแต่
เบื่อไอ้นี่ว่ะแม่งจิบมาตลอดเลยไอ้เหี้ยไอ้ ยู โฟร์ จี เอ็ม เนี่ยไอ้จัดเฮ้ยขาย X แต่กูไอ้เหี้ย
ที่ spam spam ทุกครั้งแล้วก็กด spam report spam ทุกครั้งแล้วก็กดบล็อกทุกครั้ง แล้วตอนส่งมามันส่งมาสามตัวเลยนะ
มันซื้อไอดีมาถูกเหรอวะ ไอ้เหี้ยเออ
มันส่งมาสามตัวเลยนะเฮียอย่างไรเออ
โดนแหละผมว่าโดน
โดนอยู่แล้วพี่
แต่ผมว่าอยากคิดว่ามันซื้อไอดีมาถูกเหรอหรือว่ามันคุ้มมันน่าจะคุ้มเลยมั้งโปรโมท โดนแบนเลยพี่อย่างเงี้ยไม่เหลือแล้ว มันคนละคนตลอดอะทิปมา ไม่รู้มันไม่มีหลักฐานวะเราไม่ต้องคุยเรื่องนี้ดีกว่า แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยต่างหูเฮียสองแม่งตัดกันเอง วันนี้ วันนี้สมอสองแม่งดรอปมาสองอันไอ้สัส อันเดียวกันเลย
พี่บอด เขาซื้อเลยนะ ทีเวลออฟอะไรวะทำไมไม่คุ้นนะ อ๋อ เป็นไงบ้างตัวนี้มีโอกาสตายไหม เบื้องต้น
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่
ไม่ ไม่เห็นภาพการตายเกิดขึ้น
ทำได้แล้วโล่เอาโล่พลังงานเยอะๆจัดให้
Hello.
แต่ถ้าจะเอาหลบมันต้องลบต้องลบขี้ออกอะ ลบ damage
Time is not on our side.